พันชั่วโมง โอเคจนหักเงินไม่รู้ จนบ่เหลือ ค่าแรงวันละสามร้อย หักไปหักมาเหลือห้าร้อยห้าสิบ ชิบหาย
ไอ้จิมหาย
ค่าห้องซ้ำ ไม่ต้องเช่าห้องไม่ต้องเติมน้ำมันซ้ำ
กินข้าวอีก
กินข้าว
มันจะไม่พ่อแดกอีกแหละ
ก็ดูเพื่อนๆเป็นตัวอย่าง ก็เห็นงานก็เห็น ให้ก็หักเงินแต่ละมือแต่ละมือ ชิบหายเลย พ่อแม่รู้เลยเสียใจได้หาเลย
<laughs> แมน
สักกลับ มาจากประเทศลาวมาเฮ็ดงานประเทศไทย แทนที่จะทำตัวดีๆทำตัวไม่ดี มันทำได้ยังไงวะ
ไม่น่าเลยเนาะ
ข้าแล้ว เสียใจแทนพ่อแม่เองยังเลยนะ ข้าอยากจะร้องไห้แต่ร้องไม่ออก
ชอบปลี
เวลาเวลาบอกอะดูหน้าดูมองหน้าบ้างเลยไม่ใช่มองแต่โทรศัพท์ นะรู้ว่าเปล่า มีแค่นี้แหละ
อ่า
รู้พอบอกได้หาหน้านี้ คนเราอ่ะ
ไม่ได้ก็
หมอนี่บอกยากนะหมอนี่ได้
หมดคำสิว่า ดื้อขนาด
แก๊ส จอย <laughs>
ดูมันสิเวลาบอกมันอ่ะ บอกว่าเป็นคนอย่างนั้น ทำเป็นขี้งอนเหมือนเด็ก อายุเจ็ดแปดอายุห้าสิบกว่าแล้วทำเป็นเด็ก
เออ มันโตแล้ว มันครึ่งคนแล้วนะ
ต้องให้รุ่นน้องมาสอน อู้
ปวดหัวน้ำมันนี่แหละ
อะไรวะ